อุทัยธานี ของขึ้น หนุมาน ยักษ์ สัตว์ต่างๆ ร้องคำรามลั่นวัด ผู้ครอบครูหลายรายพร้อมได้เลขเด็ดขันน้ำมนต์ ในวันนี้ที่วัดเขาถ้ำประทูลหมู่ 12 ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ได้จัดพิธีไหว้ครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และเป็นผู้มีพระคุณ รวมถึงเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี แสดงความกตัญญูต่อครูอาจารย์เป็นประจำทุกปี พร้อมหมอธนากร พรพระการ เป็นหมอประกอบพิธีในการไหว้ครูและครอบครูค่ะ สำหรับในปีนี้เหล่าบรรดาลูกศิษย์ได้จัดให้มีพิธีบายศรี บวงสรวงอัญเชิญเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ให้มารับเครื่องเซ่นไหว้ที่บรรดาลูกศิษย์จากทั่วสารทิศเข้าร่วมพิธีและนำหัวหมูดอกไม้ผลไม้ พร้อมเครื่องบายศรีมาร่วมประกอบพิธีไหว้ครู ตามมีความเชื่อและศรัทธาในคาถาอาคม พร้อมทั้งเสริมดวงชะตาพร้อมกับได้มีการตีคลี ขณะที่กำลังทำพิธีสวดมนต์และอ่านโองการไหว้ครูบาอาจารย์นั้น เหล่าบรรดาลูกศิษย์เกิดอาการของขึ้นค่ะ ส่งเสียงร้องคำรามเสียงคล้ายสัตว์ต่างๆ เช่น หนุมาน เสือเผ่น รวมทั้งครูศิลปิน ลูกศิษย์บางคนถูกน้ำพระพุทธมนต์ของแม่ชีดร.แก้วเพชรนำไปปะพรม ก็เกิดอาการสั่น ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาการครูขึ้น และเข้าประทับในร่างของลูกศิษย์ต้องทำการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งพิธีไหว้ครูจะจัดขึ้นทุกปี โดยมีลูกศิษย์ลูกหามาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ งานพิธีดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามความเชื่อและศรัทธาดังกล่าว หลังจากนั้นผู้ร่วมงานแห่ส่องขันน้ำมนต์ได้เลขเด็ด 1519 ในวันหวยออกค่ะ News24 สถานีประชาชน ภาวินีศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน